บ้านกีฬาสี
เดี๋ยว
กล้องนี้นะครับ
น้องอย่าเพิ่ง
กล้องนี้นะครับ
เอาผู้หญิงเร็วๆ อ๋อ แล้วซีซั่นนี้ผู้หญิงแค่5 คน
กล้องนี้นะครับ โอเค
เธอซีซั่นเธอมันมี 7 คนไม่ใช่เหรอผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิง
ไม่เดี๋ยวให้ผู้ชายเดี่ยวก่อนก็ได้ไป
สตรีออกสตรีออกก่อนไป เร็วๆผู้ชายเร็วเข้าไปเร็วๆผู้ชายเชิญจ้าผู้ชายเชิญค่ะ
ขอมุมนู้นขอมุมนู้น เอามือจับ มุมไหนไม่รู้ขออยู่กลาง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ไม่ถึงแล้วค่ะ
พี่ก้องตกใจอะไรอ่ะ
ลายอ่ะ
เด็กถ่ายรูปกันหน่อยเร็วจะส่งงานเดี๋ยวจะกลับแล้ว
เหมือนกูเลยกูคิดเหมือนกันเลย
เอาเร็วๆจะถ่ายรูปส่งงาน
โต ช่วยถอดแว่นนิดนึงปลา
คือวันนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
ถอดใส่แว่นกันทั้งวันแล้ว
กลับบ้านนะ
โทษนะฮะใส่เหมือนเดิมเลย ว่าใส่เหมือนเดิม สงสารนะลูกเอ้ย
เข้าไปผู้หญิงเข้าไปเลย
ผู้หญิงเข้าไปผู้หญิงเข้าไป
เข้าบ้านใหม่ดีกว่า
โอ้โห
เอาผู้ชายยืนอยู่กับที่ถูกแล้ว
โอนค่ะ
เกรงใจผู้ชายนิดนึงนะส้นสูง
เดี๋ยวนะพร้อมถ่ายนะเพราะสงสารบอดบอลเพิ่งลงนะลูกเขาบอดสูง
โทษนะจ๊ะ กล้องพี่ก่อนนะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะเนี่ย หนึ่งสอง
มันเก็บไม่หมดว่ะเฮ้ยตอนนี้กระเถิบเข้าไปหน่อย
กล้องพี่ก่อนนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พอแล้วตากูบ้างหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเย่
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ กล้องนี้ด้วยครับหนึ่งสองสาม
พอ
ครับ
อย่าเดินมาด่านะคะอย่าเดินมาด่าเลิกทำงาน
เดี๋ยวคนในเครื่องแบบเขาจะมาด่า